สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
ADR Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สพป.ศรีสะเกษเขต 4 ประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ดิฉัน เด็กหญิงพัชรสุดามุมตา นักเรียนชั้นป .6/7 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสุคนธ์รส แววสว่าง นักเรียนชั้นป .6/6 ค่ะ
สวัสดีค่ะยายไหม วันนี้มีข่าวอะไรบ้างคะ
วันนี้มีข่าวเยอะมากเลยค่ะ รวมๆแล้ว 6 ข่าวเลยค่ะ
โห เยอะจริงๆ งั้นเราไปดูข่าวแรกกันเลยค่ะ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์รับรางวัลภาพยนตร์ระดับประเทศ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 นายธนบดินทร์ คันธประทีป ครูผู้ฝึกซ้อมเข้ารับเกียรติบัตรกับนายลิขิต เพ็งประสิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ในการประกวดคลิปภาพยนตร์สั้นเรื่องจุดเปลี่ยน และได้รับการคัดเลือกเป็นคลิปภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรมระดับประเทศ โครงการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ หอประชุมพลังบุญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4
ลำดับต่อไปมอบกิตติบัตรรางวัลคลิปภาพยนตร์สั้นกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐปีงบประมาณ 2566 ระดับประเทศได้แก่ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ชื่อผลงานจุดเปลี่ยน
เห็นภาพยนตร์สั้นแล้วเราอยากแสดงบ้างจัง น่าสนุกเนาะยายไหม
เค เดี๋ยวเราลองไปสมัครกันนะ ส้มโอ เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันต่อค่ะ ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเข้านิเทศเยี่ยมเยียนการจัดการเรียนการสอนของห้องเรียนปฐมวัย เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 นายสมยศ ภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ และนางสาววราพร จันทาทอง รองผู้อำนวยการ ได้เข้าเยี่ยมเยียนนิเทศติดตามชั้นเรียนปฐมวัย โดยได้เข้าไปเยี่ยมเยียนชมชั้นอนุบาล 3/2 โดยมีคุณครูกนิษฐา สายโน เป็นคุณครูประจำชั้น ซึ่งปีที่แล้วห้องเรียนอนุบาล 3/2 เป็นตัวแทนห้องเรียนปฐมวัยของโรงเรียนก็ได้รับรางวัล Best Practice ห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ด้วย
แหม เห็นน้องๆแล้วคิดถึงตัวเองในวัยอนุบาลเลยเนาะ สนุกมากๆ
ใช่เลยค่ะ คุณครูใจดี ยิ่งห้องเรียนสะอาด และมีสื่อที่หลากหลาย ทั้งสนุกและได้ความรู้ด้วย
จ้า ไปดูข่าวที่ 3 กันเลย รองผู้อำนวยการนำคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 นางสาววราพร จันทาทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้นำคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ร่วมทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดสิริวราวาสมารับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง โดยพระสงฆ์ได้เทศนาข้อธรรมเพื่อนำไปปรับในการดำเนินชีวิต และในครั้งนี้ได้มีคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ได้ทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก ณ หน้าอาคารห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
ชีวิตของเรานั้น ดำรงอยู่ได้ ต้องอาศัยปัจจัยสี่ เราจึงแสวงหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงชีวิต พวกท่านทั้งหลาย มีศรัทธาในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มองชีวิตไกลกว่าบุคคลทั่วไป เห็นว่าชีวิตในปรโลกนั้นไม่ได้ใช้ปัจจัยสี่ แต่ใช้บุญเป็นที่พึ่ง จึงได้ขวนขวายมาสั่งสมบุญด้วยการให้ทานอยู่เป็นประจำ พวกเราตระหนักในคุณค่าของบุญจึงมาสั่งสมบุญ ซึ่งแตกต่างจากบุคคลทั่วไป คือสิ่งที่หาไม่ได้ใช้ สิ่งที่ใช้ไม่ได้หา หมายความว่าปัจจัยสี่ที่เราแสวงหามาตลอดชีวิตนั้น เมื่อละโลกนี้ไปแล้วกลับไม่ได้ใช้ แต่สิ่งที่ใช้ในโลกหน้านั้นก็คือบุญ แต่ไม่ได้แสวงหาเพราะอวิชชา คือความไม่รู้ปกปิดเอาไว้ ท่านทั้งหลายจึงได้ชื่อว่า เป็นผู้ให้แสงสว่างแก่ชาวโลกเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต อยู่ด้วยความไม่ประมาท ท่านทั้งหลายขอให้ปลื้มใจเถิดว่าวันเวลาที่ผ่านไปนั้นคุ้มค่าไม่สูญเปล่า ผ่านไปพร้อมกับบุญบารมีที่เพิ่มพูนขึ้น สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเกิดมาสร้างบารมี
ได้ฟังคำเทศนาแล้ว ได้เห็นข้อธรรมที่ลึกซึ้ง เพื่อนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะส้มโอ
ที่สำคัญเรายังได้ฟังทุกๆอาทิตย์ด้วยค่ะ ยายไหม ข่าวต่อไปข่าวอะไรเหรอคะ
ผู้อำนวยการมอบเกียรติบัตรแม่ดีเด่น ลูกกตัญญู ในวันแม่แห่งชาติ 2567 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นายสมยศ ภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้มอบเกียรติบัตรแด่แม่ดีเด่น และลูกกตัญญู ประจำปีการศึกษา 2567 มีการรำถวายพระพรจากนางรำนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และผู้อำนวยการได้นำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีพระแม่ไทย ร่วมกับผู้เข้าร่วมพิธี เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ณ หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
น้องๆรำได้สวยงามมากๆเลยนะ ยายไหม
ใช่เลยจ้ะ นี่เห็นน้องๆฝึกกันแค่วันสองวันนะ ยังสวยงามขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปกันเลยค่ะ
รองผู้อำนวยการได้ตักบาตร จุดเทียนชัย ถวายพานพุ่ม ร่วมกับส่วนราชการที่วัดสิริวราวาส เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2567 นางสาววราภรณ์ จันทาทอง และว่าที่ร้อยตรีหญิงสุกัลยาวงแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้ร่วมกับอำเภอกันทรลักษ์ทำบุญตักบาตรโดยถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นำโดยนายพรชัยวงศ์งาม นายอำเภอกันทรลักษ์ นำภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เปิดกรวยถวายราชสักการะ พร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีพระแม่ไทย ร่วมกับผู้เข้าร่วมพิธี ณ วัดสิริวราวาส อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ
ผู้อำนวยการโรงเรียนรับเกียรติบัตรโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 นายสมยศ ภูสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้กล่าวต้อนรับคณะธรรมานิเทศ คณะครู แม่ดีเด่น ในพิธีเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่าง ปี 2567 และรับเกียรติบัตรในนามผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุบรรณ ฉัตรสุวรรณ เข้ารับรางวัลในฐานะครูเจ้าของโครงการ และในครั้งนี้โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้คัดเลือกแม่ดีเด่นของโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์คือ นางจิราพร พวงจำปา อาชีพข้าราชการครู มารดาของเด็กหญิงรมิดา พวงจำปา ประธานสภานักเรียนปีการศึกษา 2567 เข้ารับเกียรติบัตรกับนายลิขิต เพ็งประสิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ณ หอประชุมดำรงวิทยพัฒน์ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
เป็นตัวแทนของลูกๆนะครับจะทำ3อย่าง ตามปรารถนาของคุณแม่ให้ดีที่สุด อันดับแรกก็คือเป็นคนดี คนดีก็คือศีลห้าเนี่ยลูกๆจะรักษาศีลห้าให้ได้ความดีทุกสิ่งทุกอย่างก็คือศีลห้าทั้งหมด เราต้องรักษาก็ขอชื่นชมคณะดำเนินการแล้วก็ผู้บุกเบิกโครงการศีลห้านะครับเป็นโครงการที่ ยกระดับจิตใจโครงการที่พัฒนาทำลงไว้ซึ่งความดีนะครับสองก็คือ จะดูแลคุณแม่นะครับให้ดูแลสุขภาพดูแลจิตใจดูแลน้ำใจคุณแม่ให้คุณแม่อยู่กับเรานานๆสามนะครับก็คือเป็นคนเก่ง คนเก่งก็คือคนมีความรู้ที่ จะไปพึ่งพาตนเองได้ ไม่ทำดูแลตนเองได้ทำประโยชน์เพื่อคนอื่น นี่คือนิยามของคนเก่ง เพราะแม่ก็คิดว่าลูกขอให้ลูกพึ่งพาตนเองได้ ดูแลตนเองได้ ดูแลคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นได้และสูงสุดก็คือดูแลสังคม ก็จะพยายามทำความดีดูแลสังคมประเทศชาติเอาบุญตรงนี้ให้คุณแม่ทั้งหมดนะครับก็
รู้สึก มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้เป็นสถานที่งานอันยิ่งใหญ่ ของพวกเรานะครับ ถึงแม้จะลำบากถึงแม้จะยาก แต่ว่าวันนี้ เราจัดกิจกรรมเพื่อ แม่ของพวกเรานะครับ เป็นความยินดีเป็นอย่าง
แหม ท่านผู้อำนวยการของเราทำงานตลอดไม่ได้พักเลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ ก็ภาระงานของอนุบาลดำรงเยอะแยะ เราเห็นในเพจโรงเรียน 27 กันยา 2567 นี้ ท่านก็จะเกษียณอายุราชการ ร่วมกับคุณครูทองวันชื่นใจ และคุณครูรุ่งรัตน์สมบูรณ์ ปูชนียาจารย์ของเราอีก2ท่านค่ะ
คิดถึงท่านทั้งสามนะคะ แต่นั่นแหละก็เป็นไปตามวิถีราชการ งั้นเราลากันเลยไหมคะ ยายไหม
พวกเรา ADR Channel Flash News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ